ประกาศรับสมัครงานราชการและงานรัฐวิสาหกิจ ไม่ต้องผ่านภาค ก ของ ก.พ ประจำเดือน เมษายน สองห้าหกห้า รอบที่สอง กรมกิจการเด็กและเยาวชน เปิดรับสมัครเป็นพนักงานราชการทั่วไป สิบห้า อัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครได้แก่ พนักงานบริการ นักพัฒนาสังคม นักสังคมสงเคราะห์ เจ้าหน้าที่ธุรการ พี่เลี้ยง เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี ตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า วุฒิการศึกษา ม สาม ถึงปริญญาตรี อัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สมัครทางไปรษณีย์ สำนักอนามัย เปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ แปดสิบเก้า อัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครได้แก่ เจ้าพนักงานเภสัชกรรมปฏิบัติงาน เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขปฏิบัติงาน นายแพทย์ปฏิบัติการ นักวิชาการพยาบาลปฏิบัติการ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ นักรังสีการแพทย์ปฏิบัติการ และนักเทคนิคการแพทย์ปฏิบัติการ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า วุฒิการศึกษา ม หก ถึงปริญญาเอก อัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาท ถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ บาท สมัครด้วยตนเอง กรมสรรพสามิต เปิดรับสมัครเป็นพนักงานราชการทั่วไป สิบหก อัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครได้แก่ นักวิชาการสรรพสามิต นักวิทยาศาสตร์ พนักงานประจำสำนักงาน พนักงานตรวจสอบแสตมป์ พนักงานบริการ ช่างบริการทั่วไป พนักงานสื่อสาร และนายช่างเทคนิค ตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า วุฒิการศึกษา ม สาม ถึงปริญญาโท อัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สมัครด้วยตนเอง การเคหะแห่งชาติ เปิดรับสมัครสอบบรรจุพนักงาน เจ็ดสิบสาม อัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครและอัตราค่าจ้างสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิกลิงค์ดาวน์โหลดไฟล์ประกาศรับสมัครด้านล่างคลิป VDO ค่ะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า วุฒิการศึกษา ปวส ถึงปริญญาตรี สมัครผ่านเว็บไซต์ กรมการขนส่งทหารบก เปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ สิบเอก สิบสอง อัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครและอัตราค่าจ้างสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิกลิงค์ดาวน์โหลดไฟล์ประกาศรับสมัครด้านล่างคลิป VDO ค่ะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สาม พฤษภาคม สองห้าหกห้า วุฒิการศึกษา ม สาม ถึง ปวช สมัครด้วยตนเอง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เปิดรับสมัครสอบเป็นพนักงานราชการทั่วไป เจ็ดสิบหก อัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิกลิงค์ดาวน์โหลดไฟล์ประกาศรับสมัครด้านล่างคลิป VDO ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง หก พฤษภาคม สองห้าหกห้า วุฒิการศึกษา ม หก ถึงปริญญาตรี อัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท ถึง สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท สมัครผ่านเว็บไซต์ กรมทางหลวงชนบท เปิดรับสมัครสอบเป็นพนักงานราชการทั่วไป สามสิบสี่ อัตรา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครได้แก่ นายช่างโยธาและเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง เก้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า วุฒิการศึกษา ปวส ถึงปริญญาตรี อัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สมัครผ่านเว็บไซต์ สามารถคลิกลิงค์ดาวน์โหลดไฟล์ประกาศรับสมัครต่างๆ ด้านล่างคลิป VDO ค่ะ